สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม นักเตะแข้งสายฟ้าผมวันนี้ผม คิดไม่ออกว่าจะเล่นทีมไหนดีจัดเลยฮะ Inazuma Legend Japan นะ เจอทางด้านของ โคตรทีมมหากาฬนี่นะทีมอะไรไม่รู้อะ นี่จัดชุดใหญ่มาเลยผมโลตัสนะ ของมูตูของเนคาเจอร์นี่ผมฟิปเซกเตอร์สองคนนี้ ซานาร์ฟาง เฟผมบรีตรอเทนมะ ไอซาโร่ผม ฮาโคริวแล้วก็โชว์ จะเป็นยังไงผมเนี่ย โคตรคนคนมหากาฬ
試合の設定をしよう。
เอาสนามไปทางด้านของ นี่เป็นไรแล้วกัน โล่งๆฮะ ปรับเราได้ยากโอเค ไปฮะ จะตึงหรือเปล่าผมแมตช์แน่เอา Inazuma Japan เจอทีมโคตรคนโคตรมหากาฬ
試合開始だ。
โอ้โห ชื่ออย่างโหด จะโหดหรือเปล่าผมมันทีมสร้างผมเล่นทีมธรรมดา
さあ緊張のキックオフです。
เอาครับผม มาแล้วอะ
今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。
เปิดหมดเอาจริงเลยผมไปกูจิ
実況は角間啓太でお送りします。
ฮิโรโตะผม
俺に乗れねえ波はね
เกลาเอ็นเอา ฟัง
え。
โยนให้ทางของโชว์อะไรโชว์เม็กซิทรันนี่เหรอ
行くぜ。
โอ้สารัต เม็กซิทรัน โจโฉ
両者とも一歩も譲らない。
เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ไปฮิโรโตจังหวะนี้ วิ่งไปแล้วผมรอประสานบิ๊กแบงไม้
もっと本気を出せ。
บิ๊กแบงไม้เอาไปโอ้โดนสกัดก่อนนะ
両者とも一歩も譲らない。
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เสียบเข้าไปยังไงโชว์หลุดลงโจงฮะ ลงโจงจังหวะนี้ซากุมะแย่งบอลมาได้ฮะ ส่งให้ซารุซารุส่งให้โช เฮ้ยโชซัดเลยผม เอาไปผมเท่าทานดำ หวดเข้าไปผมโอ้ยสกัดไปแล้วจังหวะนี้
というシュートだ。
เท่าทานดำผมเจอทางด้านของเอนโดมามุรุมาผม หัดเทวาวีสุดแกร่งของเอนโด เอ้ยเฮ้ยเอนโดขาประจำผมโดนเข้าไปแล้วผมโอ้ย
先制点が決まった。
君の力ではどうすることもできない。
เอนโดโดนอีกแล้วผมโอ้ยทุก อี พี ผม โอ้ย โหดเกินแล้วครับผม
Inazuma Legend Japan のキックオフで試合再開です。
โอ้ยโดนไปแล้วอะ เอาเจอเสียไปผม อย่านะ เอ้ยโหจัดโหจัดอะไรเหรอ หยุดเทนมาก่อน
両者とも調子が良さそうです。
จะไปในเทนมาอ่ะ เอาไปผมรีบ จังเกิลไอ้ฮะ เอ้ยไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวเนี่ยฟูโอเคไปผม ฟูโอเคออกมาเฮ้ยโดนนะ รับไปผมคืนศูนยากาศ ไม่ฮะเจอทีมระดับสุดยอดอะผมหุย
まさに鉄壁のディフェンス。
เอาฮะเบตราเปิดโซนไปผม สมัยโกเจโกเจวิ่งไปแล้วผมมา รับไปซะโลตัส เอาไปผมแม็กซิมัม ไฟเออร์โอ้ยกันเฮ้ยหัวเข้าไป แม็กซิมัมไฟเออร์โลตัสบอกว่าเอสทอยนี่คราว เฮ้ยอ๋อทอร์นาโด เป็นไงล่ะเฮ้ย ฉันเซฟปะล่ะฮะไปผม บังอาจเขาไม่ยามาได้บอลไปเฮ้ยเอาวันละ มาสู้กับเขาไม่ยามากันละเอาแพ้ผม เฮ้ยเอาไป บัญชีสลัมเสียไปผม
ここは鮮やかに
ไปไหนล่ะฮะ เสียไปก่อนโอ้ยโดนไปแล้วผมมิกซิตรอนโอ้ย ซานาดบอกเอาจริงแล้วผมหายนะ บันโพ วันเอาไป เอ็นโดจะไหวไหมผม เอ็นโดมาอะไรผมอ๋อหัดเทวาเว เข้ามาเลยเฮ้ยอีกแล้วผมโอ้ย โดนนะทุกรอบทุกงานนะผมโอ้ย เอ็นโดมาโมโลโดนอีกแล้วครับท่าน เอามาเป็นกระสอบทรายผมเอ็นโด
稲妻レジェンドジャパンのキックオフで
โอ้ย ทุกแมตช์นะผม
試合再開です。さあ追いつけるか。
ไปฟูโดผม ฟูโดมา เอาแล้วประสานด่วนเลย เอาเร็วๆโอเค เหนียวกันละแกฮะโลตัสเอาไปกินนะผมเนี่ย ลาดเลโซน ตูมจะเข้าไปผม หวดเข้าไปผมโลตัสผมมาเลยเดสทอยนี่คลาว หายทอนโดสีเลือด โอ้ยเรียบร้อยผม หนึ่งประตูต่อสองอ่ะ Inazuma Japan ตีไข่แตกได้ผม เป็นหนึ่งประตูต่อสองอ่ะ
キックオフで試合再開です。さあどう攻めるのか。
โอ้ตึงจัดออกทีมนี้ อะไรนะเอ้ยซารุอย่าให้ซารุยิง เฮ้ยซารุอย่าอวตารของเขาจะออกมาแล้วระวังเอ้ยโดนนะผม มาแล้วผมกอริลลายักษ์ของฉันเอวาด เอาไปผม ย้ายโมเทาสแมัทไปกิน กับปั้นผมโชกไปผมจังหวะนี้เอโนจะเซฟไว้ได้ไหมผม เอโนมาเลยผมหัดเทววี เข้ามาเลยหัดเทววีสุดแกลงของเอโนหุยเซฟไว้ได้ผม
ナイスセーブだ。
โอ้โห ขนาดเอโนเซฟไว้ได้ผมจังหวะนี้ไปฮิโรโตเอ้ยฟัง เทนมาเอ้ยหยุดเทนมาก่อนคามิยามา อันนั้นเขาไม่ยังมาว่าจะไปไหนเทนมา อืม กำแพงแอตแลนติสมึงมาเลย เฮ้ยหยอยต้อง ต้องพาแบบนี้ผมไปผม ไปเลยโกรอิน ส่งให้โซเมลกนาผมฟูเมื่อกี้
強くならなきゃいけないんだ。
เอาไปวุกเลนเจนวุกลีเจน อ่ะเฮ้ย เอาไปผม วุกเลนเจนเอาไปเกน เฮ้ยยอ ฟันเข้าไปหมาป่าพยองเดชนั่นเองฮะ โลตัสบอกมาเลยเดสถอยนี่คราว ถล่มทลายมันเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะฮะ โอ้โหโลตัสเซฟจาดนะผม ไปผมเทนมาเอ้ยเทนมาจะเอาบอลเอ้ยเบตาล่าเอ้ย ใจเย็นเบตาล่าไปผม คุณโซเมลกลาเอาไปเลย คินาเมะผม รับไปซะ ขอโชว์บ้างแล้วนะเอาไปเกณฑ์นะผมสตาร์เคิลเวฟนี่นะฮะหัวเข้าไปผมสตาร์เคิลเวฟไปผมจังหวะนี้ มาเลยผมเดสถอยนี่ครับ โอ้โห มันเซฟจัดนะผม โอ้ย มาอะไรเหรอ สวยทางด้านชูชูอะไรชูเหรอ คุณโซเมลกลาไป โซเมลกลาไป โซเมลกลามาได้เลยฉันจะหวนมันเอง ฉันจะเป็นคนขยี้มัน มาผม เฮ้ยเอาไปเกณฑ์นะรากอนสเลเยอร์ผมเฮ้ยเป็นมังกรทลายฟ้าผม หวดเข้าไปโลตัสบอกมือเปล่าเฮ้ยยอย สองประตูต่อสองผม Inazuma Japan ตีเสมอได้ผมโอ้ย สุดกลางจริงๆอะ เอาเทนมาจะแก้เกมยังไงผม ไอ้บุกบอล อะไรเทนมา ยังไงอะไรเสียไปผม อะไรอีหนูเบต้าไอ้หนูเบต้าเฮ้ยยิงมา แม่โน ขอบใจผมไปผม ฟูเมื่อกี้ ฟูกี้ออกมาฉันจะสวดเองเฮ้ยโถ่เอ้ยเฟ เสียไปโยนให้ทางนั้นของเอ้าคิโดยังมันมาได้ผม คาเซมารุ มา เอางั้นล่ะ โอ้ยโดนนะ จะไปไหนผม มันเล่ลอยฟ้าผมไปใส่เลยโอ้ย ไปเลยผมเฟเอาไม่ใช่เฟเฟตราผม หยุดเบตราก่อน ไม่ไหวผมเอาไปคำสั่งยิงศูนย์เจ็ด ดับเบิลชูดหัวเข้าไปภาษาเทนมาผม เทนมาก็วิ่งเลยจังหวะนี้ผมความเร็วลมมัก เฮ้ย ความเร็วลมมักแทนเลย เอโนเขามันเลยผมไม่ได้กลัวผมนี่ กระโดดถูไปเลยผมค้อนเหล็กแห่งโทสะ อุ้ยไม่ไหวแล้วโห้ย โอ้ยมันแรงจัดขนาดนั้นได้เหรอวะ โอ้โหเอโน งงเลยฮะจังหวะนี้ผมนี่ประสาน เฮ้ย มันเอาจัดผมมันเอาจัด เปิดโซนนี่ครับไปผมมา ฉันจะยิงแองด้วยอีเทอร์นอลวิสาของฉัน เอเทอร์นอล วิสา เอาไปกินหน่อยเฮ้ยเฮมันนิรันดร มาผมโลตัสออกมาเดสทอยนี่คราว มันไม่ยอมใช้ใช้นิ่งวะ ใช้นิ่งโฮไม่อยากใช้กันเหรออืม แล้วก็หมดพลังไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วโกจิได้บอลมาสู้โกจิก่อน โกจิได้บอลไปจังหวะนี้ผมเอาไปผม มันต้องเจอนี่ผมอาคี สลาตันเอ้ยหน่อยหวดไปท่าในตำนานนะผม จังหวะโลตัสมือเปล่า จับด้วยมือเปล่าผมโอ้ย เอาจานนะผม โอ้ย มันเดือดดานนะไม่เข้า อู้มันหยามกันจะชัดผมอัคคีสารตันของโกจิ ยิงไม่เข้าอะ อุ้ย โหดเกินนะนะ โหดเกินนะจับด้วยมือเปล่าอัคคีสารตันไม่ให้เกียรติเลยว่ะ หาโคริว หยุดหาโคริวก่อนหยุดหาโคริวก่อน เจ้านี้ยังไงเสียไปก่อนเอ้ยเอ้ยอย่านะ อย่าเอ้ยเปิดโซน เอ้ยเอาผมจังหวะนี้ผม ออกมาเลยผมเทปาเธอ พลังสุดแกร่งเทปาเธอ รับไปผมเนี่ย ดาบเอ็กคาลิเบอร์ผม เอ้ยเอ็กซ์คาลิเบอร์กันล่ะ เอาไปผมเลฟจังเกิล ไม่ไหวผม รับเข้าไปเลยไม้โด ต้อง ต้องใช้ผมหัดเทววี หัดเทววี เฮ้ยโอ้ยสองชั้นไม่ไหวผม โอ้ย โหดเกิน
Inazuma Legend Japan の
โอ้ย
試合再開です。
ตึงจานนะผม สุเมลกล่าวมันเหนียวขนาดนั้นงั้นล่ะ ได้เวลาแล้วฉันจะโชว์โหดเออ ขอโชว์บ้างผมมา เอาไปผม ไวเวิร์นคาสเอาไปเกณฑ์ เฮ้ยไอ้สัตว์เข้าไปผม โลตัสบอกมาอะไรผมมือเปล่า นี่แน่นี่แน่ รับด้วยมือเปล่างั้นเหรอพลังเองไม่มีสินนะ โอ้โหสองชั้นไม่ไหวอะดิเมื่อกี้ มันแรงจัดนะผมเทวาเธอ มาเนี่ยฮะเห็นมะฮากุริโอซานัทอะไรซารุเออ ไปอะฮิโรโตะเอาโชว์บ้างนี่นายนะ บิ๊กแบงครับผมบิ๊กแบง บิ๊กแบงบิ๊กแบงบิ๊กแบงมาเอ้ยไม่ได้ผม เปิดโซน เออซิโรเมะ เปิดโซนไปนะครับผมไปผม ไปผมไปเลยฟูบุคิ ฟูบุคิออกมา บังอาจโชว์เหนียวเหรอ บิ๊กเดอะเบิร์ดไปผม เอาอะมาประสานสายสัมพันธ์ของพวกเรา หุย เดอะเบิร์ดซัดเข้าไปผมนี่ เดอะเบิร์ดเข้าไปจังหวะนี้มาผมเดสทอยนี่คราว เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวหรอกเฮ้ยยังไหวเลย ยังไหวเลยเหรอ เสียไปก่อน สมัยโอกาสยิงได้ไหม สักมะ อะไรนะไปผมคุณกูจิ กูจิออกมาเอาไปโอ้ยลูกศิษย์กับอาจารย์ เอ้ยเมื่อกี้เป็น มา ไปผมมา เร็วๆขี่เดา ต้องใช้ท่านั้นผม ลาดเลดโซนเอ้ย พร้อมแล้วผมเอาไปเลยจังหวะนี้ โซนมรณะเอ้ยลาดเลดโซนนะนี่โซนสุดท้ายผม final zone มาโลตัสมือเปล่าเอ้ยไม่ไหวอะเป็นสี่ประตูต่อสี่ผม เป็นยังไงอะทำเก่งอะผม เหลืออีกไม่กี่นาทีอีกสิบห้านาทีอะ คุณโกรอิน เอ้ยเสียไป ฮาคุริวมันเอาจัด ไปอะเฮ้ยเปิดโซนแล้วจังหวะนี้สานัท เมตรา สานาไดบอลไปผมเมยหลังคามิยาม่าหยุดก่อน หยุดสานาไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวสานาบอกไม่ได้กลัวผม ฉันไม่ได้กลัวแกสักนิดเลยบันใจสลัม เสียไปเขาแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วก็เซฟไว้ได้ผม ไปเลยผม คีโด เปิดโซน โซเมโอกลาผมเฮ้ยถึงเวลาโชว์ท่าในตำนานบังกรไขยำ เอาไปเลยหนูฮือ โลตัสบอกสบายใช้นิ่งโฮ ยเป็นไงล่ะ โอ้ แต่เรายังเหลือโซนอีกนิดนึงอะ ต้องใช้เป็นประโยชน์ผม เฮ้ยคุณเอ็นูไปคามิยาม่าผม คามิยาม่าออกมาฉันขอยิงเบิงเฮ้ยเทนมา จังหวะนี้เทนมาผมมา วันเดอร์แท็บ เสียบเข้าไปผม เบตราอินุเบตรางั้นเหรอ โอ้ย เอาผมเสียไปคอนคามิยามาคามิยามาอย่า อย่าให้เบต้าไปผม ไปไหนล่ะเบต้ากำแพง แอตแลนติสมาเลยผม มือเลยเป็นไงล่ะ ไปอะฮิโรโตะ ฮิโรโตะมาออกมา ฉันขอบิ๊กแบง บิ๊กแบงได้ไหม ไม่ได้ผมผู้ขีไม่มีพลังลืมไป ไม่เป็นไรผมเวหาฟาดพิภพ เฮ้ยถล่มไป สาดแสงนาราต้องแม่ของกูจิ อักคีสลาตันเอ้ยเฮ้ย นี่เอาสวยไปก่อนนะผม โลตัสออกมามือเปล่า เรียบร้อยผมโอ้ยห้าประตูต่อสี่ผม ถ้าไม่เข้าเมื่อกี้ผมหน้าแตกไปเลยฮะ นี่คือการประสานผมเวหาฟาดพิภพกับอัคคีสลาตัน ฟูเกบอกอะไรอยู่ซารุเออ อาซารุงั้นล่ะ เอาฮะ จังหวะนี้ยังไงซารุผมนี่แยกร่างโคตรออกมาผม โอ้โหนี่ฮะ โอ้ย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  ซารุบอกยังเท่ผมไปฮะเอ้ย ฟัง อย่านะอย่าเพิ่งยิง เฮ้ยเฮ้ยอวตารอวตารโอ้โหจุบไปเฮ้ยโดนนะผม รับไปพลังของฉันเนี่ย หุ่นยนต์ติดอาวุธผมเรียบร้อยจังหวะนี้ เอาไปเกณฑ์นะผม จงสูญสลาย หายนะไป หัวเข้าไปแล้วผม เอนโดมาลูกมา ฉันจะหยุดมันเองผ่านนั้นล่ะ หัดเทวเวผม หัดเทวเว เฮ้ยโอ้โหมือหักอีกแล้วเอนโด โอ้ย
あなたたちは絶望するの。
มือหักอีกแล้วอะ ไม่เป็นไรผม กูจีว่า เราเหลือไม่ตายมีไม่ไม่ตายอ่ะข้าสุดยอดไปผม คิโดมาผม เปิดโซนสินะ เฮ้ยเฮ้ยซารุซารุ ฮาโคริโอนี้นะมีพลังผม ยิงมาเนี่ยฮะยิงมาเนี่ยฮะยิงมาเมาล้ำหน้าล้ำหน้า ไปผมจบเวลาแล้ว ฟูบุกิ ฟูบุกิออกมา ฉันจะเป็นคนปิดฉากเอง เอาไปเกณฑ์นะผม เอาไปจังหวะนี้ รับไปซะเฮ้ย โอกแลนจัน มาลอยหัวเข้าไปผม โลตัสบอกมาใช้นิ่งโฮ ใช้นิ่งโฮยังไง โฮอยู่ผม เออจะหมดเวลาจะหมดเวลา หมดเวลาผม มาเร็วๆโซนมรณะครั้งสุดท้ายโอ้หมดเวลาการแข่งขันนะโอ้ย เอาอะ Inazuma Japan เสนอครับ ทีมโคตรทีมมหากาฬนะผมไม่ขอต่อเวลาแล้วกันนะ เสมออีกแล้วผมมาเอาถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมโหยเสมออีกแล้วไปแล้วผม See you again next time.